มือนเราที่เราเราขับรถเราอ่ะ
พอพอไปหักเยอะ
ไปไปไป
ไม่เหมือนกันนะไม่มีอย่างนั้น
เออ
ไม่ใช่แล้ว
แม่ แม่ ไปเลย ไปเลยไปเลย
ยังไม่ถนัดกับรถ
อย่าเหยียบแรงมากมันชนเขาไปจัดเบาเบาเบา เส้นไหนเส้นนี้อ่ะ
เออ กูเหมือนปล่อยรถไหล
มาบิดมาบิดมา พอพอมึงอย่าแหกโค้ง
ขวาเดินหน้าซ้าย ซ้ายเดินหน้าขวาถอยหลัง
สิ่งสิ่งดิสิ่ง
ได้แค่นี้
ได้กว่านี้อยู่
เดี๋ยว
เออ
ไปวิ่งคิว
เอาเอาไปถ่ายไปถ่าย
ถ่ายอะไรอ่ะ
สันเขื่อนทางนู้นเหรอ
อืมเที่ยวชมไป
อื ม
ถ่ายตรงนี้เลยดิเนี่ยตรงเนี้ย
อะไรไป เดี๋ยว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 ดิ
เนี่ย ไม่ใช่ อีกด้านหนึ่ง
เอาแม่ถ่ายอันนี้ก่อน
นี่
ถ่ายไปทุกที่แล้วถ่ายแล้วไปทั้งกลับ
อยากถ่ายได้นะ
ถ่ายก็ถ่ายไปสิ
แม่ก็รู้โทรศัพท์ของแหล่งแค่ไหน
แหล่งท่องเที่ยว ท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะว่าอย่า
ไปไหนต่อ
เขาขึ้นไปข้างบนเลยไม่ใช่เหรอ
ไปตรงเขื่อนตรงนี้ปะ
เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ซ้ายมือเนี่ยเหรอ
เพราะว่าเขา
ถ้ามีอยู่ทางเดียว
เขาก็ไม่ให้ไปอยู่แล้ว
ใช่ก็บอกทางเขื่อนห้ามจอด
ทางขึ้นศาลพ่อขุนด่าน
อุ้ย
โอ
โอ้ย้นะ
ไปครับไป
ซิ่งมากจ้า ไปชนกับรถรางเขาเนาะ
ตุ่ม หนูทำประกันด้วยนะห้าสิบบาท ประกันรถ
แต่ประกันเอาเกียร์
เออ
อ๋อ
อีกห้าสิบบาทเป็นสี่ร้อย
อ๋อ ให้คืนใช่ไหม
ใช่
แสดงว่ามีคนชนอะไรของเขานะ
ว้าว
ถ้าทำประกันก็คือเสียไปเลย
อืม
พวงมาลัยมันไม่ตรงว่ะอย่างเงี้ยตรง
มันสี่ล้อเอ้ยมันมันระบบมัน
มันขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าเหรอ
เออล้อหลังตามไม่เฉย
ใช่
ล้อหลังไม่ได้ทำอะไร
ถ้าถ้ามาทางนี้เรามาได้เหรอวะ
ก็มาได้เนาะ
มัน อ๋อตรงนี้ก็คือต้องต้องระวังเอา
เออ
ดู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 โอ้ แม่ทางนี้ดิแม่ทางนี้
เออก็ถ่ายทุกทางนั่นแหละ
ฝั่งนึงอีกฝั่งนึง ว้า
ถ้ามันจะเลี้ยว
ใหญ่มาก
ไม่ให้คนเข้า ให้แต่รถเข้า
อืมว้าวว้าว
อ๋อ อันนี้เป็นที่เขาแบบว่า สันเขื่อนของเขื่อนขุนด่านใช่ไหมอันนี้เขาก็ไว้ประมาณว่า บังคับน้ำให้ปล่อยน้ำออกน้ำเข้าเท่าไหร่เท่าไหร่
จะจอดถ่ายรูปตรงนี้ไหม
จอดได้
มันจอดได้เขาจอดได้
ริมเขื่อนไงเนี่ย
จอดได้ก็บอกให้จอดถ่ายรูปได้ ห้ามจอดรถกอล์ฟในระหว่างบริเวณนี้ปรับสองพันบาท ตรงเมื่อกี้ นี่ไง
อ๋อตรงทางไม่แคบ
ชมวิวจ้าโอเค ประมาณนี้เนาะทุกคน ใครไม่เคยมาเที่ยวก็มานะจ๊ะ ครบเวลาแล้ว
ทำไมไม่ไม่พักให้วะ
stop แล้วไง อุ้ยรถเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ อุ้ยหนูเขามีเล่นข้างหน้ากัน ข้างล่างเขามีเล่นน้ำด้วย อู้เห็นไหมเขาปล่อยน้ำมันอ่ะ โอ้
มันใหญ่มาก
อืมมันกลับไปเล่นไปเล่นน้ำกันไหมอ่ะข้างล่าง
ฮัลโหล
โอ้โห
ไม่ได้ยิน
เออนี่ไงเขาปล่อยน้ำ
อืม ก็ปล่อยแล้วระบายให้มันไม่
นี่ไงเขามาปล่อย
ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยินอ่ะ
กูก็เขินกูก็อายคนเป็นด้วยสอง
ไม่ได้ยินหรอก แค่นี้เนาะยาวเกินไปแล้วทุกคน มาชมเขื่อนขุนด่านกัน เขามีล่องล่องเรือล่องเรือด้วยนะล่องเรือด่วนเขาเรียกล่องไปไหนไม่รู้ล่องไปทางนู้นเนาะ เห็นเรือริบๆเนาะล่อนไปล่องไป เขามีล่องเรือหนูที่เขาถามเราเนี่ยเขาไปทางนู้นนะ
ใช่มันจะไปเขาช่องลมทางนู้นน่ะ
เออใช่ครูอ้อยบอกแม่อยู่เขาว่าคนละสองร้อยบาท
หรือจะไป
แพงนะเป็นพัน
มา